สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านวันนี้ผมก็พามาชมความสวยงามกันอีกแล้วครับ กับ BMW 320i E90 นะครับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สวยๆแบบนี้ต้องยินดีกับ FC ของเราด้วยนะครับ ที่จะได้ครอบครองคันนี้แล้วนะครับคันนี้ ก็เป็นการเก็บงานขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ดูความสวยงามเลยครับ สวยๆแบบนี้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เราทำการขัดสีแบบขัดหยาบนะครับ ยิ่งเป็นสีดำเนี่ย จะขัดยากมากๆนะครับกว่าจะลบรอยขนแมวออกไปให้หมดเนี่ยคันนี้ใช้เวลาขัดสีร่วม2วันเลยนะครับ2วันเต็มๆเลยอ่ะ ผมขัดหยาบเสร็จเรามาขัดละเอียดนะครับ เพื่อจะดึงความเงาชักความเงาขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำการล็อกความเงานั้นไว้โดยการเคลือบแก้วนะครับ เราใช้น้ำยาเคลือบแก้วแบบความหนาแบบ 10S แบบหนาๆเลย นะครับ ก็จะป้องกันรอยสะเก็ดหินได้บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ล้างรถ FC เราเวลาเอาไปล้างรถก็ล้างง่ายๆเลย น้ำจะไหลออกมาเป็นเม็ดๆเลยนะครับล้างง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องไปขัดสีอะไรแล้วนะครับ น้ำยานี้อยู่ได้นานๆเป็นปีครับ สวยไหมฮะแบบนี้ คันนี้นะครับเรามีทำการเก็บในส่วนของสมรรถนะทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งบิลเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เก็บงานในส่วนของสมรรถนะไปเนี่ยร่วม 30,000 กว่าบาทนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ เราเปลี่ยนชุดยางตีนวาล์วไปใหม่นะครับแล้วพอเปลี่ยนยางตีนวาล์วไป10,000นะฮะเปลี่ยนมอเตอร์วาล์วโทรนิกนะครับ ไปอีก 6,500 บาทครับ เปลี่ยนยางฝาวาล์วให้ใหม่อีก1ชุดนะครับ เปลี่ยน O-ring ปั๊มลมหลังเครื่องนะครับ ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เลยนะครับ ไปอีก 1,350 ครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะครับ ตรวจเช็คมาแล้วนะครับผ้าเบรกเริ่มใกล้หมดก็ได้ดำเนินการเปลี่ยนผ้าเบรกให้นะครับ ส่วน เวลาเปลี่ยนผ้าเบรกของเจ้า BM เนี่ยมันจำเป็นต้องเปลี่ยนสายไฟเตือนเบรกด้วยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนสายไฟเตือนเบรกไปอีกข้างหลังอีกคู่นึงนะครับอีก600ครับ แล้วก็ตรวจเช็คระบบท่อน้ำทั้งหมดนะครับไปเจอท่อน้ำตัวบนนะครับตรงฝั่งเครื่องนี่นะครับ ก็เปลี่ยนเบิกใหม่ไปอีก 3,240 บาทครับ ใส่น้ำยาหล่อเย็นให้ใหม่นะครับ เติมน้ำยาหล่อเย็น ก็ถ่ายของเหลวให้หมดเลยนะครับคันนี้เนี่ยบิลเนี่ยยังบิล 30,000 นี่ยังไม่รวมของเหลวนะครับ ของเหลวเราทำไปอีกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เบ็ดเสร็จ บิลที่ทำไปรวมๆ 40,000 นะครับ แถมการเก็บความสวยงามคันนี้เนี่ยโชคดีที่สีมาเนี่ยค่อนข้างสวยอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำสีเลยสักชิ้นเดียวนะครับ ก็ ขัดสีเฉพาะทำสปาช่วงล่างเนี่ยนะครับ ขัดช่วงล่างกันทั้งคันเนี่ยก็ใช้เวลากันเป็นวันเหมือนกันนะครับดูช่วงล่างออกเนี่ย ใหม่ๆแบบนี้นะครับ ทั้งคันเลยทำสปาช่วงล่างไป 3,500 นะครับ สปาภายในมาดูภายในนะ ภายในใหม่ๆแบบนี้ลองดูครับ นี่เราทำสปาภายในให้เหมือนรถใหม่เลยแบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับสปาภายในอีก 3,500 นะครับ รอบคันเลยนะฮะ เนียนๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูข้างหลังหน่อยนะครับ นี่นะครับด้านหลัง ใหม่ๆแบบนี้เลยครับเหมือนรถใหม่เลยใหม่แค่ 70,000 เพราะฉะนั้น ออกไปเนียนๆแบบนี้นะครับ สวยไหมครับใหม่แค่ 70,000 เท่านั้นเอง สปาภายในอีก 3,500 นะครับสปาช่วงล่างไป 3,500 แล้วก็ห้องเครื่องใหม่ๆเลยนะครับไปอีก 3,500 เฉพาะที่ผมแถมให้ในส่วนของสปานี่ก็10,000 กว่านะครับไหนจะขัดสีอีก ใช้เวลาขัดสีไปอีก2วันนะครับใช้เวลาทำขัดสีไปอีก 3,500 นะครับแล้วก็ล็อกความเงาแบบนี้น้ำยาเคลือบแก้วอย่างดีนะครับ 11 อีก 5,000 บาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแถมให้เฉพาะตรงนี้ก็ร่วม 20,000 เลยครับ 19,000 แล้ว นะครับคันนี้เก็บงานไปทั้งหมดเนี่ยก็รวมๆมีประมาณ 50,000 กว่า 60,000 เลยนะครับ ออกมาได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าหลังจากที่เรารีไลฟ์สดไปครั้งนี้แล้วนะครับ10 กว่าคันนะครับ13 14 คัน ติดจองไปหมดเลยนะครับตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่คันเอง ตรงนี้ที่อยู่เนี่ย ไปหมดแล้วนะครับ4คันตรงนี้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งเอาไป ติดฟิล์มกรองแสงเตรียมส่งอีกคือ W211 E 200 คอมหน้าธนูคันนั้นก็เตรียมส่งแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมส่งอาทิตย์นี้เนี่ย 3-4 คันนี้นะครับเตรียมส่งอาทิตย์หน้าน่าจะได้ส่ง 320D M Sport คันนั้นนะครับตอนนี้จะมี M 320D M Sport อีกคันนึงเข้ามานะครับสีดำแบบนี้นะครับสเปคเดียวกันเลยใครที่รอ 320D อยู่ ติดตามชมได้เลยนะนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงคันนั้นจะเป็นแบบนี้เลยครับได้ 320D M Sport หน้าตาแบบนี้ชุดแต่งแบบนี้ล้อแบบนี้นะครับมี Dark Tail มาเพิ่มนะครับแล้วก็มีลิ้นหน้าเพิ่มด้วยภายในก็จะเป็นสีเดียวกับตัวนี้เลยนะครับ สีอัลมอนด์แบบนี้ กำลังจะเข้ามานะครับ ก็ติดตามชมได้เลยรอชมได้เลยนะครับคันนี้ก็เตรียมส่งแล้วครับ E 280ครับแล้วก็คันนี้ E 220 W124 คันนี้ก็เตรียมจะส่งมอบแล้วเช่นกันนะครับ สีเนี่ยทำสีให้ใหม่เลยคันนี้เก็บงานไปร่วมแสนเลยแสนกว่าบาทเฉพาะส่วนของเครื่องเนี่ยบอกเลยว่ารถคลาสสิกแบบนี้เก็บงานเนี่ย ผมใส่ให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ คันนี้ขายไปแค่ 229,000 FC หลายคนบอกว่าโหรุ่นนี้ขายกัน 200,000 กว่าเลยเหรอ สวยๆในตลาดเนี่ย สภาพแบบยังไม่เก็บงานไม่พร้อมไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาขายกันอยู่ 150,000 160,000 170,000นะครับอันนี้ผมเก็บงานให้ทั้งหมดเลยสีก็เก็บใหม่เครื่องทำใหม่นะครับภายในหนังหนึ่งเนี่ยมาดูกันครับ นี่นะครับ หนังชิ้นนี้ก็หุ้มให้ใหม่นะครับเดิมมันเปื่อยออกมาแล้วก็การใช้งานของเขาเนี่ยโอ้โหยังดีอยู่เลยครับ ลายไม้ลายซีบราโน่คลาสสิกมากลายหนังเป็นแบบนี้นะครับสวยๆเลย คันนี้เป็นตัวประกอบนอกนะครับได้แอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับ สวยๆเลยตัว E280 นี่ครับแล้วก็นี่นะฮะที่เขาเรียกว่าสอนประตูเลยแบบนี้นะครับ อยู่ครบถ้วนเลยนะครับสอนประตู อันนี้ก็เตรียมจะส่งแล้วเหมือนกันครับ ก็ทยอยส่งหมดเลยนะครับตอนนี้ ที่ยังอยู่3คันที่บ้านผมยังไม่ได้อัปเดตเนี่ยก็จะมี520ดีเซล E60 คันนั้นก็สุดยอดอีก1คันนะครับไมล์แค่ 80,000 รถมือเดียวไมล์ 80,000 แล้วก็มีประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนเลยนะแต่ป้ายแดงจนถึงปัจจุบัน เจ้าของเดิมไม่เคยเข้าอู่นอกเลยนะฮะคันนั้นก็สุดยอดอีก1คันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับรถที่นี่ผมคัดทุกคันไมล์แต่ละคันเนี่ย จะอยู่ตั้งแต่หลักหมื่นจนไม่เกินแสนกลางๆนะครับ ไม่มีเลข 200,000 เข้ามาแน่นอนผมไม่เอาเลขใหม่ 200,000 เข้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากหารถไมล์น้อยถึงแม้ว่าอายุเยอะแล้วไมล์ยังน้อยเนี่ยกดติดตามไว้ได้นะครับกดดูไว้ได้เลยว่าผมค่อนข้างจะคัดรถเข้ามาทุกๆคันเลยนะครับ เราพูดถึงซีรีส์5คันแรกไปแล้วที่ยังเหลืออยู่ที่บ้านที่ยังไม่ได้เอาเข้ามาเนื่องจากตรงนี้เนี่ยดูดิครับที่จอดมันก็เต็มแล้วนะครับไม่มีที่จอดแล้ว นะครับก็เลยยังไม่ได้เข้ามาแต่หลังจากล็อตนี้ที่กำลังจะส่งไปทั้งเนี่ย 4-5 คันนี้นะครับ5คันที่กำลังเตรียมส่งตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ที่จะเอารถจากที่บ้านเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีซีรีส์5 1คันแล้วก็ W211 นะครับดีเซลเช่นกัน E220 CDI นะครับใครที่ชอบเครื่องดีเซลนะครับหน้าตาแบบนี้เลยก็คือ W211 นะครับแถมได้ออปชั่นเป็น Elegant ด้วย หลายๆคันในตลาดเนี่ยจะเป็นออปชั่นคลาสสิกนะครับ พอที่แต่ที่ในมือผมมีอยู่เนี่ยเป็น Elegant และเลขไมล์แค่ 100,000 กว่าๆ 100,000 กลางๆถือว่าไม่เยอะสำหรับเครื่องดีเซลเบนซ์นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะได้เอาเข้าโชว์รูมแล้วคอยติดตามคอยดูนะครับแต่ ใครที่มั่นใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่ผมหาเข้ามานี่คือรถที่ผมคัดอยู่แล้วสวยอยู่แล้วเนี่ยอยาก จะ เห็นก่อนหรือว่าอยากจะติดต่ออยากจะจองเข้ามาก่อนเนี่ยติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคเรามาดูส่วนที่เหลือในโชว์รูมกันก่อนนะฮะ มาดูครับ เริ่มกันที่ E39 คันนี้นะครับเข้ามาแล้วก็เก็บงานไปเรื่อยนะครับยิ่งอยู่ก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับไฟหน้าสวยๆเงาๆแบบนี้เหมือนรถใหม่ไหมฮะ สวยเลยนะครับ สีสันรอบคันไม่ต้องห่วงครับจัดการให้ทั้งคันเลย นะครับเบอร์ตรงของ BM นะฮะเราไม่ได้ไปสาดเอาฝาถังน้ำมันไปเทียบนะฮะนี่เก็บสีให้ทั้งคันเลย ออกไปเนียนๆกริบๆเลยนะครับ ล้อแม็กนี่ลายทานตะวันตรงรุ่นกับ M Sport ตัวสุดท้ายกระจก2ชั้นใครหาตัวกระจก2ชั้นคันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดกับเลขไมล์เพียง 120,000 เท่านั้นเอง หลายคนถามมาว่าไมล์แท้หรอไมล์แท้หรอนี่นะฮะประวัติ ในการเข้ามาเนี่ยชัดเจนนะครับ เลขไมล์ไล่ขึ้นมาตั้งแต่ ไล่มาเรื่อยๆจนถึง120,000เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับเลขไมล์แท้ไม่แท้นี่ผมค่อนข้างจะยืนยันนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนมีประวัติซ่อมชัดเจนขนาดนี้เลขไมล์ไล่ขึ้นมาตามปีเลยนะครับ แล้วก็นี่สมุดคู่มือก็ยังอยู่ครบถ้วนครับ ใครที่เห็นผมตอนผมรีวิวตอนขับมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าจอวิทยุมันอาจจะ ไม่ค่อยสวยนี่ถอดออกไปแก้ไขให้อยู่ครับ ยังเก็บไม่เสร็จนะครับตอนนี้ก็มีผ้าหลังคานะครับหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยเสา B เสา C ให้ใหม่เรียบร้อยหมดนะครับ ใครที่ชื่นชอบ E39 กระจก2ชั้นแท้แถมได้ตัว M Sport คันนี้ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ มาดูข้างหลังกันหน่อยฮะ นี่นะครับด้านหลังดูดิครับ โอ้โหน่านั่งไหมฮะ โอ้โหดูดิครับ สัมผัสไปนี่หนังยังใหม่อยู่เลยนะครับดีอยู่เลย เนียนๆเลยนะครับแต่คันนี้มีตำหนิที่เบาะฝั่งคนขับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับผมจัดการให้หมดเลย นี่นะครับสวยๆเลย เสา C ก็ จัดการให้หมดแล้วนะครับ คันนี้ ราคาให้ 329,000 พร้อมเก็บงานออกไปนะครับ เดี๋ยวจะเช็คสมรรถนะให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับในราคานี้เราราคาพร้อมเก็บงานได้ตัว 523i M Sport แท้ๆไปด้วยนะครับกระจก2ชั้นใครที่หาเก็บสะสมบอกเลยว่ารุ่นนี้คนหาเก็บกันเยอะจริงๆและหาสภาพใหม่แค่นี้แทบจะไม่มีในตลาดแล้วนะครับ โอเคคันแรกผ่านไปที่เหลืออยู่นะครับมาคันที่2ครับสายประหยัดบ้างครับใครอยากได้เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันครับ นี่เลยคันนี้ไม่ควรพลาดครับ ใหม่แค่ 170,000 เท่านั้นเอง นะครับใหม่แค่ 170,000 ได้ W203 New Gen นะครับเรียกว่า New Gen หรือ Facelift นี่แหละครับ สวยๆเลยสีสันแบบนี้เป็นสีเทาอมน้ำตาลนะครับ สวยๆเลย ล้อแม็กจัดการทำสีให้ใหม่หมดแล้วนะครับ มาดูภายในกันหน่อยครับ ดูนี่ครับภายใน กลิ่นประจำรุ่นของ W203 ตัว New Gen เนี่ยกลิ่นแบบนี้เลยนะครับเพราะผมขายรถเยอะมากผมจะรู้เลยกลิ่นแต่ละรุ่นเป็นแบบไหนซึ่งคันนี้กลิ่นประจำรุ่นยังอยู่นะครับ ดูภายในสิครับตัว New Gen วิทยุจะเป็นแบบนี้ เบาะจะเป็นลายนี้นะฮะ เนียนๆเลยเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ใหม่แค่ 170,000 กับเครื่องดีเซลถือว่าน้อยมากๆนี่กับแผงประตูเป็นไงครับเนียนๆสวยๆอย่างนี้นะครับมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ภายในด้านหลังครับ ดูเลยครับ สวยกริบเลยนะครับ เบาะหนังนี่แทบจะใหม่มากๆแทบผมจับไปสัมผัสไปเนียนจริงๆนะครับ สวยจริงๆ ดูแผงประตูนี้ นี่นะครับใครอยากได้ เจ้า W203 ชอบรถประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดได้ออปชั่นแบบ Elegant ด้วย สวยมากครับไฟหน้าใสๆนี่เปลี่ยนเลนให้หมดแล้ว นอกจากสมรรถนะแล้วความสวยงามผมก็พยายามทำให้เต็มที่เช่นกันนะครับแถมตอนก่อนส่งมอบเนี่ย ทำสปาทำทุกอย่างไปเนี่ยรวม 20,000 นี่ผมแถมให้หมดเลย นะครับ มาดูไอ้ด้านหน้านี่ครับใหม่ 172,000 กิโลเท่านั้น สวยๆเลย ราคาคันนี้ให้ ราคาพิเศษที่ 399,000 เท่านั้นนะครับได้เบนซ์ดีเซลประหยัดน้ำมัน 15-22 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้สบายๆนะครับ ออกจากจังหวัดเนี่ยขับไปเรื่อยๆ100 120เนี่ย22 กิโลเมตรต่อลิตรมีให้เห็นนะครับ ประหยัดแบบนี้ชอบกันไหมครับ นี่นะครับประหยัดแบบนี้นะครับ คันต่อมาครับเป็นรถฝากขายนะครับ C 200 Compressor ตัวก่อน New Gen นะครับตัวแรกนะครับ สีถึงแม้จะรถฝากขายเนี่ยสีดูดิครับ นี่เราเก็บให้หมดเลยนะครับเก็บสีให้ทั้งคันแล้วนะครับ ทำสีใหม่ทั้งคัน ล้อแม็กไม่ใช่ลายนี้ครับของลายของเขาเนี่ยผมถอดไปทำสีอยู่นะครับเดี๋ยวกลับมา ล้อแม็กก็ออกมาเหมือนรถใหม่ครับอันนี้ภายในเดี๋ยวมาดูกันนี่ภายนอกให้เห็นกันแบบนี้นะครับ ถึงแม้รถฝากขายผมมาคุยกับเจ้าของนะครับว่ามาตรฐานขอเป็นมาตรฐานเดียวกันเจ้าของคันนี้บอกไม่ติดเลย ยินดีครับ นี่นะครับดูภายใน นี่ฮะเบาะ ทรงก่อน New Gen จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้เป็นตัวออปชั่นคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ส่วนจอวิทยุที่หายไป นี่ผมถอดออกไปแก้ไขให้อยู่นะครับว่าจอมันก็เริ่มบวมๆไม่สวยแล้วก็จัดการ ซ่อมแซมเรื่องจอให้เช่นกันนะครับถึงไม่รถฝากขายขอเป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อที่ FC ของเราจะได้มั่นใจในคุณภาพเหมือนกันทุกๆคันนะครับ นี่นะครับ ก็สวยๆเช่นกันนะครับ คันนี้ราคาย่อมเยานะครับแค่ 259,000 นะครับเจ้าของเนี่ยได้ทำการโอเวอร์ฮอนเครื่องแล้วช็อตบล็อกแล้วแถมยังเอาเครื่องที่ช็อตบล็อกไปโอเวอร์ฮอนอีกนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจทำไว้ใช้ยาวๆเกียร์ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับในคันนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากอีกหนึ่งคันนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ โอเค ถัดมาอีกคันหนึ่งครับ W204 คันนี้ได้ C 200 ตัว facelift นะครับ facelift แท้ไฟจะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ ไมล์น้อยมากเพียง130,000เท่านั้นนะครับ กับรถคันนี้ปี 2011 ปลายปีนะครับ ได้เกียร์ 7 speed แล้ว เครื่องเทอร์โบด้วย ได้ทั้งความประหยัดและความแรงอยู่ในตัวเลยนะครับ ขับสนุกมากๆนะครับคันนี้ช่วงล่างเนี่ยมีความไม่ได้นุ่มมาก แต่ก็มีความ firm นะครับ firm ขับ จนค่อนข้างจะมั่นใจนะครับโค้งนะครับ เรามาดูภายในกันครับ ไมล์แค่130,000เท่านั้นนะฮะ กลิ่นภายในก็ยังหอมอยู่เช่นเดิมคันนี้ก็มีกลิ่นประจำรุ่นก็ยังอยู่ครับ ลายไม้แบบนี้คือ Piano Black นะครับ สีดำเงาๆแบบนี้เลย นี่นะครับ ปุ่มเปิ่มต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ไม่มีลอกเลย ใครที่ ชอบรถไซส์ ประมาณไม่ใหญ่มาก ขับในเมืองสะดวกนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลย ผมก็ค่อนข้างจะคัดมาทุกคันนะครับ ดูภายในใหม่ๆแบบนี้ เห็นไหมฮะเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ราคาเนี้ยผมเอาเข้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละ ผมเอาเข้ามาก็แรง แล้วพอผ่านปีข้ามปีมาผมปรับราคาลงไปเหลือแค่ 559,000 จาก 599,000 นะครับ ลงไป 50,000 ใครที่อยากได้คันนี้พร้อมเก็บงานตามมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่าเป็นราคาที่แบ่งปันจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เหลือ 4 คันนี้ในโชว์รูมและอีก 3 คันที่บอกที่อยู่ที่บ้าน กำลังจะเข้าภายในอาทิตย์หน้านะครับ เป็นไงครับ ชอบไหมฮะ แล้วก็มี 320D คันนี้นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ ที่บอกนะ ก็เป็น M Sport แบบนี้ ล้อลายนี้ part แบบนี้เป็น M Sport แท้เช่นกันนะครับ โอเค ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ กำลังจะได้ส่งเจ้า 320i คันนี้ละ แล้วคอยชมนะครับว่า รถที่เหลืออยู่ที่เอาเข้ามาจะสวยขนาดไหน ไมล์น้อยทุกคันนะครับ ใครที่ชอบรถไมล์น้อยๆเนี่ยที่นี่ ถึงแม้จะอายุรถเป็น10 ปีแล้วเนี่ย ก็พยายามจะหาไมล์ให้ไม่เกินแสนกลางๆนะฮะแต่เลข 200,000เนี่ยไม่มีเอาเข้าเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ คอย ติดตามกันอยู่เรื่อยมานะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปกับ เจ้า 320i E90 คันงามกันนี้แล้ว ขอบคุณทุกการติดตามที่เสียสละเวลามาชมกันนะครับ สวัสดีครับ